วันนี้นะครับ เสี่ยงโชคมา1ใบนะครับลอตเตอรี่นะครับจากวัดเนินบุญญารามนะครับหรือว่าวัดต้นมะม่วงนะครับ
ได้แล้ว
วันนี้นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเรื่องการขอโชคลาภนะครับ
ปู่พารวย
ก็เห็นว่า
ให้ปู่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีคนถูกรางวัลที่1ไปหลายคนแล้วเนาะ ใช่นะครับ5คนแล้วนะครับว่างั้นนะครับ คณะ ที่ทำงานอยู่ที่วัดบอกว่า5คนแล้วนะครับที่ถูกรางวัลที่1นะครับหากใครอยากได้โชคลาภนะครับก็ มาที่นี่นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ อายุครบ49ปีนะครับในวันที่29นะครับ ปีเกิดก็1974นะครับถึงปีนี้นะครับ2023นะครับก็49ปีนะครับได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดต้นมะม่วงนะครับหรือวัดเนินบุญญารามนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เผื่อทุกท่านด้วยนะครับที่เป็น FC นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ วันนี้เราจะไหว้พระนะครับแล้วก็ขอพรนะครับ ครับ ทำบุญวันเกิด ทำบุญวันเกิดก่อน ไหว้พระขอพร จุดธูปจุดเทียนไปขอพรนะครับ ที่นี่วัด ต้นมะม่วงนะครับ หรือว่าที่เรียกกันอีกชื่อว่าวัดเนินบุญญารามนะครับซึ่งเป็นวัดที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในการขอโชคลาภนะครับหาก ท่านไหนอยู่ใกล้ๆนะครับก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ วัดเนินบุญญารามนะครับอยู่ที่ชุมชนบ้านห้วยเล็กนะครับ ข้างๆเครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ สาธุสาธุขอลาภขอพร
อันนี้เอาไป
ท้าวเวสสุวรรณ ขอลาภขอพรถูกวันที่หนึ่งจะเอา สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาถวายเลย ถ้าถูกวันที่หนึ่งนะ วันไหนก็ได้ ถ้าไม่รีบวันนี้ก็ถ้ายังไม่ถูกงวดต่อไปอ่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแน่นอน
เงยหน้าขึ้นนิดนึง
สาธุ
เจิมกระเป๋าตังค์เจิมโทรศัพท์ได้นะโยม
ครับ
อาจจะเจิม
บุญวันเกิดนะครับแล้วก็ให้พระอาจารย์นั้นเจิมหน้าผากให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมีการ เจิมกระเป๋าสตางค์นะครับเจิมโทรศัพท์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ใจใส่
เพื่อให้โชคลาภนั้นไหลเข้านะครับในกระเป๋าของเรานะครับ ได้เงินทองไม่ขาดมือนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีนั้นนะครับมีแต่โชคแต่ลาภนะครับ เงินไหลกองทองไหลมานะครับ
ทำบุญวันเกิด
นอกจากจะมาทำบุญแล้วนะครับเราก็ มี
วัตถุมงคล
วัตถุมงคลนะครับจากวัดต้นมะม่วงหรือวัด เนินบุญญารามนั้นนะครับกลับบ้านด้วยนะครับ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้นะครับหลังจากเจิมหน้าผากนะครับประพรมน้ำมนต์นะครับ แล้วก็ ไหว้ขอพรนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้นะครับ เสี่ยงโชคมา1ใบนะครับลอตเตอรี่นะครับจากวัดเนินบุญญารามนะครับหรือว่าวัดต้นมะม่วงนะครับ
ได้แล้ว
วันนี้นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเรื่องการขอโชคลาภนะครับ ก็เห็นว่า
ให้ปู่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีคนถูกรางวัลที่1ไปหลายคนแล้วเนาะ ใช่นะครับ5คนแล้วนะครับว่างั้นนะครับ คณะ ที่ทำงานอยู่ที่วัดบอกว่า5คนแล้วนะครับที่ถูกรางวัลที่1นะครับหากใครอยากได้โชคลาภนะครับก็ มาที่นี่นะครับวัดเนินบุญญารามนะครับหรือว่าวัดต้นมะม่วงนะครับ ที่ห้วยเล็กนะครับอยู่ชุมชนห้วยเล็กนะครับ ข้างๆเครือสหพัฒน์แหลมฉบังของเรานี่แหละนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผอ.เป็ดนะครับอดีตผอ.เทศบาลแหลมฉบังนะครับ ได้มอบของขวัญวันเกิดนะครับ
ครับ
ในปีที่ครบรอบวันเกิด 49ปี
ครับสุขภาพแข็งแรงครับธุรกิจหมูย่างนำพลหมูย่างเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
ในวันนี้นะครับ สาธุสาธุสาธุขอให้สมพรของท่านผอ.นะครับ
ครับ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  ครับ
วันนี้นะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับก็ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับทำบุญวันเกิดที่วัดเนินบุญญารามหรือวัดต้นมะม่วงนะครับที่ชุมชนบ้านห้วยเล็กอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ
ครับครับครับ
สาธุ